กี้ไม่ใช่คิดมาใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ฮะ
อ๋อแต่ที่จริงจะให้ดูจริงๆใช่ปะคือเมื่อกี้เขาทักเขากำลังบอกกันว่าเขามีเพื่อนที่แบบว่าตามมาสิบปีแต่ว่าไม่กล้าคุยเลยแล้วเขากำลังจะชี้ว่าอยู่คนนี้เขาก็เลยเรียกเพื่อนว่าอยู่ไหนจ้าแล้วลี่อ่ะเปิดประตูลี่กับที่เปิดประตูมาพอดีแล้วเขาบอกอยู่นู่นไงสามคน อ่ะก็อยู่คนเดียวแล้วจะพูดกับใครอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเป่าเป่ากันไหมฮะเป่ากันไหมฮะ
อ่ะ
อ่าอธิษฐานครับอธิษฐาน
อ่ะพอ Happy Birthday พร้อมกัน
To you
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday นี่นะ ขอบคุณครับ
โอเคครับเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริงๆพิธีกรเซอร์ไพรส์ด้วยเหมือนกันครับจังหวะเมื่อกี้
ครับ ปีหน้าหรือว่าปีหน้าเราจัดเป็นแบบปาร์ตี้ดีกว่าเนาะ
อ่า อ่า
หมายถึงส่วนตัวหรือว่ากับพี่ๆเขาด้วย
เป็นแบบว่าปาร์ตี้แต่ว่าเริ่มงานแบบว่า สองทุ่มเป็นต้นไปอย่างเงี้ย
โอเค
มีแขกรับเชิญหนึ่งคนแล้วก็พิธีกรสี่คน
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทั้งห้าท่านนะฮะถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงครับโอเค
ได้เลยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่กันอยู่ตรงกลางเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อกี้แพรใช่ไหมฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้โอกาสคุยกับพี่กันนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเคครับแล้วก็ขอบคุณทั้งสี่ท่านเลยนะครับวันนี้มาเซอร์ไพรส์นะฮะ โอเคยิ้มครับยิ้มครับ วันเกิดปีที่ยี่สิบนะครับ
ไม่ปีเขาตอนนี้นับเปลี่ยนเป็นนับตามเอ่ออายุในวงการ
อายุในวงการ
อายุวงการยี่สิบเลยเหรอ
ใช่ยี่สิบ อุ๊ย ก็แก่อยู่ดีเหรอ
ก็โกวินก็เข้าพร้อมพี่แพนเค้กอ่ะพร้อมพี่แพน
โอ้โห
ตอนนั้นเนี่ย พร้อมพี่แพน
อ่าอีกรูปหนึ่งนะฮะอีกรูปยิ้มไว้นะครับยิ้มไว้นะฮะ โอเค อ่าเดี๋ยวขอถ่ายกับเบบีทุกคนด้วยนะครับอ่า เดี๋ยวนะฮะทั้งห้าท่านนะ
เอาแผนในการทำทำรายการ
อ๋อ ยังไง ก็
ไม่เกี่ยว
เรารอเรารอพวกเราสี่คนนะว่างตรงกันอยู่ครับ ใช่
โอ้
ซึ่ง
งั้นก็รอต่อไปนะทุกคน
เหมือนที่ทุกคนรอยี่สิบเก้ากุมภาแต่อาจจะนานกว่านั้น
โอ้โห
ไม่ แต่ว่าเดี๋ยวคงมีจริงแหละมั้ง
เขาด้วยว่าตอนเราไปทริปยุโรปเราก็ถ่ายกันไว้ด้วยที่ที่บอกว่าทุกคนเข้าห้องนะทุกคนต้องถ่ายของตัวเองไว้แล้วเราเดี๋ยวจะเอามารวมกัน กันยังมีอยู่
นี่
ของนี่ยังมีมีอยู่
แต่นี่เน็ตมันหยุดไปหลายเครื่องนะมันอาจจะไม่เหลือแล้ว
อืม
อ๋อใช่คือเราอะเคยถ่ายไปแล้วครับตอนที่เราไปยุโรปด้วยกันทุกคนแบบถ่ายในกล้องของตัวเองแต่ว่า ก็ถ่ายถ่ายเฉยๆไม่ได้ลงเอ้าเออจริงด้วยเอองั้นเดี๋ยวมาลงกันไหม
ได้พูดแล้วนะฮะ ฝากลงด้วยนะ โอเคครับไหนๆก็ไหนๆอยากให้ทั้งสี่ท่านอวยพรวันเกิดหน่อยฮะขึ้นมาแล้วเออ
อ่ะพี่อาร์มเรียงมา
อ่าเริ่มที่พี่อาร์มก็ได้ครับ
ฉันมีไมค์ของตัวเองจ้ะ
อันนี้อันนี้ไม่รุ่นเดียวกับเต้ปะเก็บเสียงดีดี แบบเหมาะเหมาะสำหรับคนเสียงบาง
อ่ะเข้าสู่สู่ช่วงอวยพรเนาะ
อ่า
เมาส์เมาส์ใครเสียงเข้าไมค์หมดเลย
ไม่เดี๋ยวเตต้องรีบไปทำงานต่อ
อ๋อ
ครับก็เอ่อจริงๆเจอกันอยู่ด้วยกันมาแทบจะตลอดไม่ใช่แค่วันเกิดก็คือเจอน้องตลอดอยู่แล้ว คำอวยพร ถ้าเกิดพูดมันก็จะซ้ำทุกปีนะครับก็เลยไม่พูดแล้วกัน
ไม่แต่พี่อาร์มเป็นคนที่แบบว่าเวลากันทักไปหาอะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบว่าออกมาหากันตลอดแต่ช่วงหลังๆเนี่ยพอเขาเข้าวงการวิ่งเนี่ยเขาจะเริ่มไม่ค่อยออกมาหากันละใช่
อืม ใช่ คือมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเผื่อน้องจะแบบว่าพี่ไม่ออกน้องจะไม่ออกตามบ้างอะไรอย่างนี้อยากจะให้น้องบอกว่าวิ่งแต่ว่าการบอกว่าพี่อาร์มอย่าวิ่งเยอะเพราะว่าหน้ามันจะเหี่ยวแต่ใช่การบอกพี่อาร์มอย่าวิ่งเยอะเดี๋ยวหน้าเหี่ยว
ไม่หน้าหน้าเหี่ยวเกิดจากไขมันลดหรือว่าหน้าเหี่ยวเกิดจากแรงกระแทก
เออ ไม่แรงโน้มถ่วงไงมันกระแทกอย่างนี้ไง
จริงเหรองั้นต้องติดอันนี้ป่ะที่เขาติดกัน
ใช่มันต้องติด
ที่ที่หน้าวีแล้วก็ติดแล้วก็ไปวิ่งอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
คือคนคนที่วิ่งมากๆอ่ะทุกคนเลยหน้ามันจะไอ้นี่เขาเลยต้องเวลานักวิ่งเขาเลยต้องซื้อที่รัดหน้า
จริง
แล้วไปวิ่ง ใช่
อันนี้เรื่องจริงไหม
เพราะมันมีแรงแรง
นี่ดูจาก TikTok เลยลูกหมอบอกดูจาก TikTok เลยหมอบอก
ฟังคนอื่นมา
เพราะน้อยอะชอบแบบเวลานานๆเขาจะชอบมาแบบให้ข้อมูลทีแล้วแบบเราอุ้ยข้อมูลใหม่มากดูจากไหน TikTok เราโอ้โหน้อยนึกว่าแบบผู้เชี่ยวชาญมาบอก
อ่ะเอาเป็นว่าให้น้องการมีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆสดใสแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะฮะที่ประสบความสำเร็จนะครับผมในเร็ววันนี้จริงๆก็ประสบความสำเร็จแล้วแหละแต่ว่าขอให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าภาระเขาเยอะนะฮะผมรอไปเที่ยวบ้านใหม่เขาอยู่
เสร็จยัง
อ่ะพี่นิวไปเลยพอละ
ยังไม่เสร็จฮะ
บ้านเสร็จแล้วแต่มันยังไม่มีเฟอร์นิเจอร์
ไม่ใช่พี่พูดเสร็จยัง
เสร็จแล้ว ก็เลยยื่นไมค์ให้พี่
พูดเล่นพูดเล่น ถามก็ของของกันก็ น่ารัก กันกันก็จะเป็นแบบ feel แบบเงาเงาก็จะโทรมาตลอดครับไม่เหงาด้วยบางทีไม่มีฮะตอนนี้ไม่โทรมา ใช่ก็ก็ก็ดีใจครับที่แบบปีนี้ก็ ยังสดใสร่าเริงเหมือนเดิมทั้งทั้งที่อายุเพิ่มขึ้น มันดีใช่ไงมันก็ไม่ได้พูดถึงตัวเลขเลยใช่แต่นิวดีใจมากบอกเลยว่าเราทุกคนน่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยดูไม่เห็นเหมือนเลขไม่เห็นเหมือนเลขสองเลย อาจจะเลขหนึ่ง เออก็คือรู้สึกว่าเออทุกคนก็ยังแบบมีมีเขาเรียกว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพใจด้วยที่แข็งแรงแล้วก็แบบทำให้แบบจากภายในออกมาสู่ภายนอกคือกันน่ะคือเราจะพูดกันตลอดว่าใช่ไหมว่ากันน่ะดูเป็นคนแบบไม่ได้มีปัญหาทางร่างกายอะไรเลยอ่ะ ทั้งหมดเพราะอย่างนิวอ่ะปวดเอวอย่างยายนี่ก็ปวดแขนปวดนู่นปวดนี่ยายออฟก็ปวดนู่นปวดนี่แต่ออฟไม่มาเหรอลูกวันนี้ อ๋อปวดใจเลย <laughs> เออแต่ก็ช่วงนี้ก็ถ่ายแบบถ่ายซีรีส์หนักใช่ไหมครับอืมก็ขอให้แบบทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมก็ยังดีใจที่แบบยังมีทุกๆคนนะครับที่คอย support กันอยู่ตรงนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ Happy Birthday ครับกัน
เย้
ถ้ารีบก็จบ
คนที่ดีใจที่สุดนะครับ คนที่ดีใจที่สุดที่ที่นิวอวยพรอ่ะ ไม่ใช่น้องกันนะ แต่คือพี่แจ็คที่เขาลุ้นตลอดว่ามึงจะพูดอะไรแย่ออกมาไหมเนี่ย แล้วพอนิวจบปุ๊บพี่แจ็คแบบ ไม่ได้เลยนะ โอเคก็ ใช่ ก็ Happy Birthday นะครับน้อยเอ่อน้อยก็เกิดมานานแล้ว ไม่เอาจริงถือว่าน้อยเป็นคนที่ เฮ้ย เอ้ย ปวดใจหายยังครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ลงไปแล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. โอ้โห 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 Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ชาติหน้าต้องแนะนำว่าเป็นแบบต้องเป็นแบบขอแบบเป็นท่อนที่แบบ Happy Birthday เออ ใช่ไหมเพื่อน
เดี๋ยวนี้คุยเก่งนะเป็นพิธี ก่อน Live House อีเวน
โอ้โห
เพื่อนเพื่อนมา
ทักทายได้ดุดันมาก
เพื่อนมาตอบคำถามที่พวกเราไม่มีใครตอบได้หน่อยได้ไหมอกตนมีเมื่อไหร่
ใกล้แล้ว ใกล้ๆนี้แหละก็หวังว่าจะมีเร็วๆนี้แหละภายในปีนี้ก็ผ่านไปก่อนไปปีหน้าแล้วกัน ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วเราเคยมี demo ไปละช่วยช่วยกันถ่ายไปละ แต่เดี๋ยวมันมันเชื่อมต่อกันไม่ค่อยได้ครับ เออ ใช่แค่นี้เหรอ
อ่าครับขอถ่ายรูปทั้งหกท่านนิดนึงฮะอ่า
อ๋อได้ครับ
ถ่ายทีนึงนะฮะคือวันนี้เรามีเซอร์ไพรส์หลายรอบมากนะครับ อ๋อโอเค เพลงก็เปิดหลายรอบมากเหมือนกันวันนี้ โอเคครับ ทุกคนตอนนี้นะฮะนอกจากถ่ายแล้วทุกคนเตรียมหน้าไว้ได้ครับเดี๋ยวเราถ่ายกับทุกคนอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับนี่น่ารัก
โอเคเนาะ
อ่าโอเคครับขอถ่ายกับเบบีด้วยนะครับโอเค ครับเราก็จะอยู่ท่านี้จนเทียนหมดนะฮะล้อเล่น โอเคครับเดี๋ยวขอเอาพี่กันเดี่ยวหนึ่งรูปนะฮะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วอะ
ยี่สิบ ใช่ไหมทุกคนตอบพร้อมกันโดยไม่ได้เตรียม
โอ้โห
วิดีโอหนึ่งทีนะฮะ ทุกคนครับวิดีโอนะฮะทุกคน ทุกคนโบกไม้โบกมือได้นะฮะวิดีโอครับเย้ หนึ่งสองสามเย้ โอเค โอเค
เย
เอ
้ ปีนี้มีดึงอะไรไหมมีดึงดึงมีค้อนไหม
เอ้ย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 มีดึงนะฮะมีดึงนะฮะเรามี
เออ มีค้อนมีอะไรไหมอยากดึงอ่ะปีนี้
เรามีโบที่ใหญ่มากอยู่บนเวทีฮะพี่กันครับเดี๋ยวขอเชิญฮะ ดึง
อุ้ยมันอยู่ในโบนี้เหรอ
ใช่ฮะโอเคลำดับแรกเราจะต้องเฮ้ยอย่าเพิ่งทำดูดิ อ่ะเราอาจจะต้องแหวกโบตรงกลางนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรให้ดึงออกมาเรื่องจริงเรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเรื่องปลอม ไหนอ่ะมันดึงตรงไหนอ่ะ
ข้างหน้าเลยฮะอ่าโอ้ย
อุ้ย
อ่าโอเคฮะ ซึ่งตอนดึงนี้ไม่ต้องเปิดเพลงแล้ว
โอเคครับ
โอเคฮะเชิญเลยฮะ โอเคโอเค
ชอบหน้าฝั่งไหนหน้าฝั่งซ้ายอ่ะไปถ่ายฝั่งซ้ายทั้งหมดเลย
เออ เอานะฮะ อ่ะสามสองหนึ่ง โอ้ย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 
เตอยาก
ไม่แต่ว่าไม่ พี่เตเดี๋ยวพี่เตไม่เป็นไรครับเมื่อเมื่อเช้าอันเรื่องนี้เลยนะเมื่อคืน
ครับผม
คือการน่ะบอกพี่เตว่าการน่ะอยากได้เสื้อตัวหนึ่งเพราะเขาเป็นร้านของเพื่อนพี่เตที่กันรู้จักแล้วกันก็เลยโทรไปหาลี่ว่าพี่ลี่ช่วยติดต่อให้หน่อยได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสรุปก็คือได้ส่งมาที่บ้านเลยแล้วลี่ก็บอกว่าเดี๋ยวซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
อืม อืม
โอ้
โอ้ย
ยน่ารักว่ะ
คือ คือโทรเมื่อวานเมื่อเช้าได้เลย
ใช่โทรเมื่อวานเมื่อเช้าได้เลย
โอ้
ใช่ตัวที่กันใส่มาเลยวันนี้
ตัวนี้เหรอ
อ๋อ
อ๋อ เฮ้ยเรื่องหน้ามันอย่างนี้
ดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นน้องกันน่ะ มีความรักที่ดีเพราะน้องเป็นคนมอบแบบ positive energy ให้กับทุกคนตลอดนะคะ ก็ อบอุ่นเหมือนเคย แล้วก็อยากให้น้องกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะรู้ไว้เสมออุ่นใจไว้เสมอได้เลยว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เราเชื่อว่าทุกคนในที่นี้รวมถึงพวกเราบนเวทีอะก็จะอยู่ตรงนั้น แล้วก็ ขอให้เงินทองไหลมาเทมาอย่างไม่ขาดสาย
ด้วยได้ไหม ขอบคุณครับ
เข้ากระเป๋าตลอดคือใช้เท่าไหร่คือมีเติมเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อนนะคะแล้วก็
เนี่ยแหละพอที่อยากได้
อยากเห็นน้องแบบเล่นหนังอีกครั้ง
อื
แล้วก็อยากเห็นงานแบบระดับ
ม
global ให้น้องได้เฉิดฉายอีกมากๆมากๆมากๆอยากผลักดันอยากผลักดันเออค่ะประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ยี่สิบ ปีในวงการมันต้อง push ไปมากกว่านี้ได้แล้ว
เออ
นี่
ยี่สิบแล้วเหรอ อ๋อ เท่าอายุเลย
เออ
กันนับแต่ต่อไปนี้ก็จะนับนับในอยู่ในวงการแล้ว
แค่นี้พอเออก็ดีนะประหยัดดี
ใช่
ดูแก่กว่านะแบบปกติอีกนะการนับอายุในวงการแล้วบอกยี่สิบเนี่ยดู ดูดูโตกว่าคนปกติอีกนะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเขาดูเหมือนคนอายุเท่าไหร่นะครับ
แต่ย้อน
สิบเจ็ดสิบแปด
ย้อน ใช่ไหมย้อน
สิบสองเราสิบสองเราสองพันสิบสามกัน อันนี้ยี่สิบ บวกไปอีกแปดเราก็เด็กกว่าไง เออ ใช่ไหม
พี่ออฟอวยพรนิดนึงพี่ออฟใช่ใช่ครับ
อ่ะแล้วอ๋ออวยพรโอเคครับ ขอให้กันมีความสุขมากๆครับแล้วก็ขอให้ ปีหน้าได้มาถือเค้กอีกครับก็เก้าปีแล้วปีหน้าก็เป็นปีที่สิบไงก็เหมือนแบบว่าเราก็ถือกันมาครบสิบปีอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกๆอย่างในชีวิตดีขึ้นไปเรื่อยๆครับโตขึ้นแล้วครับแล้วก็เหมือนแบบว่า เอ่อมีความรับผิดชอบของตัวเองที่แบบดีขึ้นมากๆแล้วก็หลายๆอย่างใน ในสิ่งที่เราเป็นห่วงก็ไม่ต้องห่วงเขาแล้วเพราะว่าเขาแบบ โตขึ้นโตไปกว่าเราอีกเดี๋ยวนี้ เออดูร้านที่ทำก็แบบไปได้ด้วยดี
โตโตกว่าอยู่แล้ว
โอ้ โห ก็จริง ถ้าพูดอย่างนั้นก็จริงก็รู้กันมาตั้งนานแล้วนี่ นั่นแหละครับก็ก็ขอให้มีคนรักกันแบบมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีครับ แล้วก็เพื่อนก็ support อยู่ตรงนี้เรื่อยๆครับ อยากให้แบบว่าทุกคนมีความสุขไปกับทางกัน
โอเคครับ ก็วันนี้ฮะกิจกรรมทั้งหมดของเราคือจริงๆ เชื่อว่าถ้าให้ทั้งหกคนนี้คุยกันต่อน่าจะคุยได้ทั้งวันเนาะ
ครับ
ใช่ไหม จริงๆทุกคนอยากดูต่อไหมฮะ
mini talk
แต่ว่าพี่ๆมีงานต่อใช่ไหมฮะพี่พี่เตมี
อีเต้มีคนเดียว
คนเดียว เดี๋ยวก็ขอบคุณพี่กันด้วยนะครับแล้วก็สุขสันต์วันเกิดเนาะวันนี้ดีทุกคนเชื่อว่าทุกคนในที่นี้ดีใจมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับทั้งหกท่านเลยครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทั้งหกท่านเลยใช่ไหมฮะที่ข้างหน้าเนาะฝั่งนู้นเนาะ